สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Kratayoh นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกินอาหารอัฟกันนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน แล้วก็จะไปกิน KFC ด้วย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะที่แรก อุ้ยมีน้องหมาเต็มเลย หมาเต็มเลยอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนสวนอ่ะ โอ้หมาเต็มเลย แต่มาที่นี่แบบไม่ค่อยเห็นแมวอ่ะ อยากเห็นแมว อยากเห็นแมวอยากเห็น So cute, so cute, so cute. โอ้ยน้องใส่เสื้อด้วย โอ้ เขาทำอะไรกันน่ะ โอ้ so cute, so cute. Hey, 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 hey. Super cute. คืนก็เป็นน้ำแข็งนะคะ โอ้ ตรงนี้หรือเปล่าสักเจไปไหนเนี่ย
ไป toilet
ทางเดินก็มี ทุกคนตัวอะไร ทักฟอแพะ งำงำ ฮะ
ไปมาไหนครับ อันเด็กบูเจทำไมกันล่ะ
เคี้ยวชิวอ่ะ
อันสุดท้ายจะ
Hey hey what you do
แล้วตัวเขาไล่แต่อัน สุดอะ
ห้ามให้อาหาร
เขาจะดมว่าเรามันจะหยุดเคี้ยว
<laughs>
เคี้ยวต่อ
มันเคี้ยวอะไรก่อน
มันปีคืนด้วยอะไร
<laughs> แฮ่ <laughs> ท่าเคี้ยวเหมือนแฟนเลย <laughs> Say hi Lewis Gogan.
ต่อดู อืม
Honey, do not disturb ห้ามรบกวน
เพราะว่าตรงนี้มันต้องมีหมูใช่ไหมตอนนั้นโดนกินไปแล้วมั้ง
หรอ <laughs> เอาไปเป็นเบคอนแล้ว
อยู่นู่น
อุ้ย อันเนี้ย ลินเดอร์ อ่านไม่ออก หมู ทำไมเป็นรูปหมู ดูน้ำมันเป็นน้ำแข็งอะ อูดอูด เห็นไหม นอนอยู่ อูดอูดอะไรเหรอ ฮะ คานิน
ชื่อแฟน อันนี้
ใช่เหรอ เอ้ย <laughs> แฮบอ แฮบอ
โย่
โซคิว
Jag vill lära mig.
บ้านน้องเป็นหิมะ
Ja, eller
นี่น้ำ
นี่มีบ้านอยู่
โอะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อร่อยป่ะ อร่อยไหม ดูบ้านน้องดิ รูเล็กจัง
ก็
เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง เกิดมา
Oh, oh, det är is.
อุ้ยน้ำมันเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ Water is ice
Ice coffee. <laughs>
นี่บ้านน้อง เอ้ยไปแล้ว
อ๋อแต่ฟินแล้ว
อุ้ยน้องยืน Santa please
Oh, vilka fina ögon.
<laughs>
อืม
Ja, det är nice.
สีไป
Ska vi kolla där?
หุย
Där finns det.
เขายาวมากเลยแหวะคันเอาเย็ดตะลองไม่เป็นไร
Ja.
ชิป ชิปมันคือชิป Kanin Kanin ภาษาสวีเดน Kanin Rabbit กระต่าย
ฮะดมเหียเตอร์ เปียอบลิลลี่
Ja, 4 3.
เปียกับลิลลี่
ใช่เปียลิล
Födda 2007. Barn
เกิด
อันนี้คือชื่อเหรอหรืออะไร
2013.
ไม่มันคือ
Väldigt viktigaste.
มี ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นชื่อมัน
Belgien.
พวกนี้เกิดปี2017ตัวแม่4 โอ
เฮ้ยมันมีเขามีพงให้ด้วยอ่ะ
ใช่
นั่นบ้านใหญ่จัง มีพงให้กระต่ายด้วย ดีอ่ะ อุ๊ย วัว Sheep
ความ
Nej.
Tiger
อะไร
Det finns inte här.
กันทิ้ง
I want to see alpaca.
Alpaca. Det finns också i kassa. Vi har sökt på alpaca. Alpaca. Eller alpaca.
Alpaca. Hairball. Doris Josephina Doris กับ Josephina
กินทุกวันสักวันหนึ่งพวกวัวพวกนี้
ฮะ
เดี๋ยวก็ได้กินพวกนี้สักวันหนึ่ง
<laughs> มีไก่ด้วย
เพื่อนเย็บเป็นยังไงคะเป็นไง
Jag think det finns
Ja, precis. Så vi måste göra tävling. Det är olagligt. Det
น้องทำอะไร
Jo, det kan det.
กระตากกระตาก
Det är bara en kör.
Chicken
Kolla.
อ๋อ นั่นไง
แต่มันติดให้เข้าไป
De är jättefina.
เป็นเผื่อมีเชื้อโรคว่ะ
สวยมากเลย ไม่ออกวัดทุ
ทำไมเขาไม่ปล่อยให้นกออกมาล่ะ คำ ดูดิเขามีทางแบบนี้ด้วย นกปีน
ให้นกลงมา เปิดอายุว่า
เขาให้น้ำเหรอ
เส้นแต่ละไม่เกี่ยวแข่ง
Spännande.
อ๋อเดี๋ยวว่า
Vilket eller?
ฮะ
Vilket eller?
Ja,
อู้
det
มา
var
Ja.
ทำที่กันเดี๋ยวไป
นี่เขากำลังให้อาหาร
นี่ครับ
ให้น้ำ โอ้ Pony Gotland Pony
นี่ไงมันชื่อว่า ฟินเซนกับ
Princess
กริมมา
กลิมเหรอ
กริมมา
กลิมเหรอ
อ๋อไปเกิด2015 2012แต่เซฟบัวอก ออโต้
Ja.
กินแล้ว กินแล้ว วัวมองอ่ะ
De tittar på oss.
มันหิว
ว่าทิ้งกับล้ม
ล้ำ เฮ้เฮ้ Hey hey, what you do? Are you hungry? Hello. Meow meow meow. อันนั้นมีสีขาวด้วย สีดำ สีขาว Please don't feed animals. เป็นร้านกาแฟนะคะ เข้ามาก็เจอห้องน้ำเลยอันดับแรก ตรงนี้เป็นกาแฟ เป็นเหมือนที่ระลึกอะ เหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรประมาณ
Här finns det bio.
เหมือนโรงหนัง
Till sist blir katten för stökig och svanparet söker sig mot stillheten vid
แล้วก็ที่นั่งมา
นี่เป็นที่นั่ง
häckningsplatsen.
มีรอยเท้าสัตว์ด้วยข้างล่าง
That was the egg.
คน
Bye.
รอยเท้า
Oh,
ซ้าย
björn.
Ja, vi har iPhone hemma.
Jag tror jag kan slåss mot björn. Vi har lika stora händer på.
Nu är det.
Ja, det är björn.
Ja. Ja.
Jag tror det är någon annan typ av björn. Ja.
Mm.
หมดแล้วเหรอ อะไรอะ
อยากรู้มันเป็นขี้อะไรไหมล่ะ ดูอันนี้เป็นขี้ของตัวอะไร
อืม
แมวป่าไม่ใช่
Nej, det, nej,
ไม่ใช่
inte.
เด็ดอ่ะอ๋อมันคือขี้ของหมีนี่เอง
อืม
อย่างนี้
Nej,
นะ ครับ
det är så. Har du sett den?
Ja, ja. Det är riktigt va?
Ja, jag tror det. Ja, det är björnhår.
หมีหรือ เปล่า
Jättetjock potatis.
Ja, lite så lång så. Vad är detta? Jaha, vad har han i magen? Han äter liksom
มัน กินอะไร
เบอร์รี่มดแล้วก็กิน ไอตัวนี้แหละมันกินได้ทั้งเนื้อทั้งผักหรือแมลง
เสียงมันหลับเหรอ
Ja, vegetarisk.
อ๋อ
Vegetarian.
Men han äter också kött. Fisk eller så också. Han äter olika. Det beror på vad han vill ha. På sommaren han ska äta liksom.
Nej, jag har jättemycket Fin. Alltså man vet.
สวยมาก สวยมาก
Alltså jag tror vi kan gå till restaurangen.
ต่อไป เราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ
För vi ska inte ha på McDonalds.
อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ว้าว
อ๋อ อยากกินอะไรครับ
อืม
Det finns inte något kött som är inte
กระต่ายคิดว่า อยากลอง
färskt kött eller?
Jag vet inte.
เนื้อแกะ
Färskt.
Det var sista sidan.
หรือไม่ก็ เนื้อ
Jag var inte så sur.
Jag tror det är så så.
Nej.
Det är lite så men.
อันนี้เขาบอกว่ามันเป็น popular ในอิรักอัฟกัน มันคือโยเกิร์ต
เครื่องดื่มรสชาติคล้ายๆก็คือมันหลอกกัน Det kommer från mjölk och
Mjölk och sen någonting.
ja, soup eller tror jag. การชิมเรื่อง
เห็นไหม หืม
Soppa.
ซุปเหรอ อันนี้คือซุปอะไร
Vad är detta soup?
What is soup?
Ja.
ขมิ้นเหรอ
I don't know.
Ja.
What is called.
อืม ว้าว อร่อยไหม
Like a like a โจ๊กเหมือนโจ๊ก
Soppan, vad heter den?
แล้วก็เหมือนแบบใส่ขมิ้น
Inte äppel.
ได้กลิ่นเครื่องเทศ
ไม่กินพริกหยวกไหมกินมะเขือเทศไหม
อันนี้ที่กระต่ายสั่ง อันนี้เป็นข้าว นี่เป็น แลมแกะ What is this?
I have no idea. <laughs>
อันนี้อะไรไม่รู้
What did you think about this? Was it sour?
Yeah, sour.
Sour.
Like a yogurt.
Ja, det är inte.
Du tycker också det är surt, eller hur?
Ja, det är så.
Ja.
อันนี้ช้อนเขา
อืมแพงๆเราซุปเราก็กินด้วยกันนะครับ
Ha lite salt på den och sen blanda. Det blir godare.
มันค่อนข้างจืดใส่เกลือไปนิดนึง
จืดเหรอ ก็เหมือนโจ๊ก
อืม
เนื้อเปื่อยมาก
ใช่เนื้อเปื่อยมาก
เนื้อแกะเปื่อยมาก
อืม ขอดูนะลองชิมดู
อันนี้อะไรเนี่ย
มันเป็น
นี่
ธัญพืชอะไรสักอย่าง อร่อยไหม
อร่อย
ไม่เหม็นเลยใช่ปะ
มันไม่เหม็น
ดูอย่าง
ก็อร่อยนะ
ว่าแต่ล้ำว่ะ
Do you wanna try this? Do you wanna try this?
What is
It is lamb.
lamb?
Vill du ta till henne? Höra?
Like this? Like this?
It's a kebab. Shish kebab.
Ja, shish kebab.
But it's lamb fat.
Det
อืม
Kan prova det. Jag kan ge det tillbaka till det här. Jag kan smaka kyckling.
<laughs>
Lamb.
Ja, okej.
Varsågod kyckling.
Okej.
อันอยากลองเคบับเคบับ
Mm. Den är jättegod.
เคบับมาเลย พอได้มี
อืม
det många fett.
หอมมาก
Har inte du smakat?
ของเอาเลียอร่อยอะ
Va, jag kan man det är lam. Alltså det bara lamm.
Jag ska ta en sked till den.
ก็ให้ยังเหรอ เอาสลัดไหม
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยกว่านี้ <laughs> อืม
ใช่เหรอ อันนี้เป็นขาแหละมันมีแบบมันเยอะ หรือเปล่าอันนั้นแบบว่าเป็นเนื้อแบบว่า สันนอก
อร่อยไหม
อร่อยนะ อร่อยนะ แต่ผมว่าอันนี้มันเฉยๆป่ะอันนี้เฉย
ไหน เนี่ย
ๆใช่ผมว่ามันมีกลิ่นเครื่องเทศอะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อันนี้คืออะไร
อ่าเคบับชีเคบับ
เคบับแลมเหรอ
ใช่มันเป็นเนื้อแกะครับ
เคบับเนื้อแกะ อืม อืม
กินกับอร่อยเหมือนกันนะแล้วก็อย่าง ลองชิมแป้งนี้ดูไหมอร่อยเหมือนกันเนาะ Jag tycker om detta jättemycket.
อันนี้คือแบบ
Du kan göra hemma.
ถือว่ากินแรงนะ
Du måste köpa verktyget.
Det måste man massa för det.
Ja.
Man har yeast också va?
Vadå?
Yeast.
Is?
Som man brukar ge, som man brukar blanda med bröd. Så det blir yeast. Jag har inte den hemma.
อันนี้เป็นไก่
Det finns överallt.
Ja. Mm. Ja, kyckling är gott.
Nej. Try det så
ลองดูมะเขืออร่อย I promise it's very
อันนี้เป็น มะเขือ มะเขือยาว ใช่ไหม
ใช่ใช่มะเขือยาว
Jag har inte ätit sedan igår. Jag åt mat igår klockan 2.
ลองด้วย På eftermiddag.
Ja.
Mm.
Sen åt jag inte kvällen till morse.
Men igår jag äta bara en gång.
Jag vet.
Ja, vakna lite kaffe och äta lite en smörgås. Sen gå
อันนี้เป็นแป้ง
leka Guido, spela Guido hela dagen, komma äta på middag.
Ja.
เหมือนโรตีอะ
มันเป็นแค่แป้งอบแบบเตาอะ
อืม
แล้วก็แบบว่า มันก็พองมา
เอ๊ะแต่ถ้าของแฟนกินกับอันนี้น่าจะอร่อย
ผมไม่ชอบกินพริกหยวกอะ
เหรอ
ใช่ ไม่อยากลองกินว่าเอาไหมล่ะ
อืมเอา
ผมรู้ว่าแฟนชอบ
KFC
เดี๋ยวเรามานี่กันทีหลัง
ตอนนี้เราก็มาชิม KFC สวีเดนนะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยเหมือนที่ไทยไหม
อ่ะแฟนลองแตะหน้าจอดู อ่ะ Take away เอา bucket ให้น้อง
Do you clean?
นี่คือ KFC สวีเดนนะคะ แค่กล่องก็แปลกอยู่นะ ดูกล่องเขาดิ อันนี้มีไก่ไม่มีกระดูกแล้วก็ไก่ป๊อป อันนี้คืออะไรนะ ของเขาปะ อันนี้เป็นไฟราย น้ำโค้ก มาลองชิมไก่ไม่มีกระดูก อันนี้ซอสยี่ห้ออย่างดี อันนี้ที่เขาสั่งเหรอ อันนี้ที่สั่งไปไม่รู้คือซอสอะไร นี้ มีซอสให้เลือกเยอะมากอ่ะ มันคือซอสพริก ส่วนไก่อะรสชาติเหมือนที่ไทยเลยนะ แต่ที่นี่ไม่มีวิงแซ่บ ไม่มีพวกยำไก่แซ่บอะไรแบบเนี้ย รสชาติเหมือนที่ไทยเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีกุ้งโดนัท
เมนูที่ไทยเยอะกว่าอยู่แล้ว
แค่ลองจิ้มอันนี้ป่ะ
รสชาติมันไง
พริกอะ
ให้ปะ
เผ็ด ต่อไปเป็นคล้ายๆนักเก็ตเลยอะ แต่มันเขียนว่า popcorn chicken
ก็เพราะว่ามันเป็นนักเก็ตแบบเล่น
ไม่เชิงไก่ป๊อป มันคือนักเก็ตลองอันนี้ ชิ้นเล็กมากอะมันวิงแซบ แต่มันไม่ใช่วิงแซบ มันเป็นไก่แบบชิ้นเล็กๆอะ ที่ไทยชิ้นใหญ่ บึ้ม
ไหนอะจืดปะ
ก็จืดนะ ก็เหมือนที่ไทยอะ
เหมือนเหรอผมว่าที่ไทยมีรสชาติกว่านี้เข้มข้นกว่านี้เยอะ อันนี้เหมือนแค่แบบชุบแป้งมาทอดเฉย
ลองเป็นไฟ อร่อย
ๆอืม
อันเนี้ยแปลก ไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย Hi.
ที่เดิมที่หนึ่งไกลกว่าเดิม แล้วก็มันจะมีให้เช่าอุปกรณ์ แล้วก็เนี่ย เขาจะมีแบบ ขึ้นไปนิดนึง